เจ้าชายกายเพื่อนอยากได้ผมก็จัดให้ทันที นี่คือลาติ๋วโจ
คืออะไรอ่ะ
ลาโตจิ๋ว หยิบเลยดัก
เอ้ยฉันซื้อก่อนนะ
อ้วนรู้ไงว่าใคร วี ไอ พี
ฉันไม่ซื้อแล้วฉันงอน
คนสวยมักจะหยิบทีหลัง
งั้นฉันหยิบเลย
วันนี้ถ้าเล่นไม่ได้เองไม่ต้องกลับบ้าน
เห็นยังเจ้าหนู
กราบ อ้วนฝากซื้อหมอนกับมุ้งหน่อย
ทำไมอ่ะ
<laughs> คงไม่ได้กลับบ้านอ่ะ
อ้วนเป็นคาร์บอยเขารูปหล่ออยู่บนดอย อ้วนเป็นคาร์บอยอ้วนเป็นคาร์บอย
โอ้ย ร้องเป็นร้องใหญ่ แล้วพัดลมแฟนผมเมื่อไหร่จะคืนนะ แบตหมดแล้ว
อ้วนเป็นคาร์บอยเขายื่นสายชาร์จให้
ผมบอกว่าเมื่อไหร่จะคืน
ยังไม่คืน เคยเห็นคาร์บอยไหนคืนของง่ายๆเอาไป
เอามาทำไมอ่ะ
คุณปากเหม็น
โอ้ย
อ้วนเป็นคาร์บอยอ้วนเป็นคาร์บอย
มันไม่สนผมอีก เฮ้ย อย่ามัวแต่นอนเล่น ทำไมไม่ขายของอ่ะ
มันก็เรื่องของผมอ่ะ
ทำไมไม่ขาย
อ้าวเพราะผมเป็นคาร์บอย
อากาศดีจังซี่ ผมต้องมาเล่นลาโต้ริมน้ำ อันใหญ่เล่นแล้วมันปวดมือ ไม่มีอันเล็กๆคืบนึงมั้งเหรอ
เจ้าชายกายเพื่อนอยากได้ผมก็จัดให้ทันที นี่คือลาติ๋วโจ
คืออะไรอ่ะ
ลาโตจิ๋ว
มีจริงดิ
มีจริงนะครับผมมันเล่นได้ด้วยนะ เป็นไงหน้าอึ้งไม่ปวดมือด้วยเพราะอันเล็ก
อยากได้เป็นแพ็คอยากได้เป็นแพ็ค เฮ้ย มีอีกด้วย
ร้านพี่อ้วนขายทุกอย่างนะ แพ็คหนึ่งหกอันก็หกสิบ
ผมไม่มีตังค์หรอก
แล้วถามเพื่ออะไร
อุ้ย ถามราคาเฉย
คุณจะซื้อกี่อัน
อันเดียว
อ่ะเลือกเอา
สามสีไฉไล
ตัวนี้ฉลาดซะด้วยเลือกสามสี เงินสี อืมไม่เอาอีกอันหนึ่งเหรอจะได้หกสี
มีสิบบาท เฮ้ย ทำไมหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ย
คุณเล่นไม่เป็นอ่ะ มาเดี๋ยวผมโชว์เซียนให้ดู
เฮ้ยอ้วนมันงงแงงงแงไม่เหมือนของคุณน่ะ
ฝีมือคนเกลือไงผมไม่ขายคนอื่นต่อแล้วฝึกไปนะ ฝึกไปคุณเกลือ
ผมไม่ได้เกลือ
แล้วคุณเลย
น้ำปลา อ่าคิดว่าใช้โง่เหรอ ลาโต้จิ๋วเล่นง่ายๆนะ ดูนี่ เป็นไงอึ้ง
ตลอดปลุกแต่เช้าตลอด
ออกกำลังกายยามเช้าเป็นสิ่งสำคัญ วันนี้จะมาฝึกโยครับ
เอ้ยเขามีแต่โยคะ
เออนั่นแหละ รู้ไหมว่าซื้อมาใหม่
รู้
แสนรู้จริง
นี่ว่าฉันเป็นแมวเหรอ
ๆหมา อ่ะเอาไปแกะ
เอา จะโชว์ของใหม่ห่อพลาสติก
อืมรู้นี่ เริ่มจากท่านั่งนะ โอ้ยพยายามเนาะ โอ้ยไอ้นี่ก็พยายามเนาะ
อีฉันจะลมแล้ว
อย่านะ
ทำอะไรของพวกมัน
กี้ฉันจะล้มแล้ว
อ้วนเองทำอะไรเนี่ยโอ้
เองนั่นแหละขาไม่นิ่ง
เอาอันใหญ่มานี่
เพื่ออะไรอ่ะ
ฝึกสมาธิไง ก่อนจะฝึกสมาธิเอามาก่อนยี่สิบเพราะว่าผมขายอันละสิบบาท
กี้เองมีสมาธิเยอะใช่ไหม
เออใช่
คนมีสมาธิเยอะอ่ะต้องจ่ายยี่สิบ
เออได้ได้ คือกี้ไม่ได้โง่ใช่ไหม
โอ้ยเขาเรียกคนมีสมาธิ
ลาโต้จิ๋วมันเล่นยากมันเป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งปุกกี้ดูนี่ เห็นไหมบางทีมันก็ไม่ได้
เออเออเป็นการฝึกสมาธิจริงๆเจ้าโล วันนี้ถ้าเล่นไม่ได้เองไม่ต้องกลับบ้าน
ฮะ
เอาเร็วฝึกสมาธิ
ผมไม่สนผมได้ตังค์แล้วไปขายคนอื่นต่อ
เจ้าอ้วนมาฉันกลับบ้านด้ว
ไม่ได้เองต้องฝึกสมาธิต่อ
ย
ไวๆเร็ว
เออก็ได้มันจะยากเกินความสามารถเชเหรอ เมื่อกี้มันเล่นยากเกินไปอ่ะ
ฝึกไป
มาเดี๋ยวผมสอนอีกรอบนึง นะ เห็นยังเจ้าหนู
กราบ อ้วนฝากซื้อหมอนกับมุ้งหน่อย
ทำไมอ่ะ
คงไม่ได้กลับบ้านอ่ะ
ฉันว่าแบบก้านมันยาก
สำหรับเองอะนะมันยากหมดแหละลี่
อุ๊ยเดี๋ยวฉันจะโทรก่อน
ไม่ต้องโทรไม่ต้องโทรฉันรู้ว่าแกจะไปฟ้องแฟน
ถ้ามีอันเล็กกว่านี้นะฉันคล่องเลย
แน่ใจเหรอ เทคนิคอะมันมีการเล่นหลายแบบเว้ยจำไว้
เจ้าดักดูถูกฉันมากเกินไปแล้วนะ
พวกคุณอยู่นี่กันเองหรือ เป็นไงอึ้ง
แบบนี้แหละที่ฉันต้องการ อันละเท่าไหร่จะอ้วน
อันละสองร้อย
งั้นฉันไม่ซื้อ
อืมอันละสิบบาทครับ
งั้นซื้อหนึ่งอัน
หยิบเลยดัก
เอ้ยฉันซื้อก่อนนะ
อ้วนรู้ไงว่าใคร วี ไอ พี
ฉันไม่ซื้อแล้วฉันงอน
คนสวยมักจะหยิบทีหลัง
งั้นฉันหยิบเลย วายนางเป็ดมีสามสี
และของเองอะมีกี่สี
สาม
แล้วจะพูดเพื่ออะไรล่ะ
ดักกี้เล่นอะไรก็เก่งค่ะ
ธรรมดาธรรมดาเองอะกระจอก
อุ๊ยเดี๋ยวฉันโทรศัพท์แป๊บ เตงค่ะดักกี้มันหาว่าเขากระจอกค่ะ ฮะว่าไงนะว่าเขากระจอกเหรอหยุดพูดไปเลยนะอย่าให้เห็นหน้าอีก
ผมมีโปรโมชั่นนะใครต้อติดกันยี่สิบครั้งลดให้สองบาท
งั้นฉันรีบเลย ดูนะเจ้าดัก
โอ้โหคุณลี่เก่งกว่าดักกี้อีก
นี่ฉันแพ้มันเหรอ
โอ้โหต่อตั้งสิบครั้ง
อ้วนขอเปลี่ยนสี
อันนี้ดีฉันจ่ายตังค์เลย
อยากเปลี่ยนสีเพิ่มตังค์นะ
งั้นฉันไม่เปลี่ยนสีก็ได้ อย่างน้อยฉันก็ชนะเจ้าโลแล้ววะ
คุณก็ไปแข่งกับมันสิ
แพ้ฉันแล้วไปหาตัวอ่อนเหรอ
ฉันไปแล้วฝากจ่ายตังค่าเกมด้วยนะ
ได้ เฮ้ย ดักกี้
ไหนๆคุณจ่ายตังค์แล้วผมขอเล่นนะ
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรฉันเล่นลาโต้จิ๋วเก่ง ปุกกี้ขอบใจที่เมตตาไม่ต้องให้ฉันนั่งอยู่สวน อืมอะไร
คาบไว้ อ๋อ มันบอกว่าคาบไว้ทำไมค่ะ ฝึกสมาธิไง อืม ทำดิ เล่นด้วย เป่าด้วย เอ็งเล่นไปด้วย เป่าไปด้วย เร็วๆ
ฉันรู้นะว่าต้องอยู่ที่ห้อง เจ้าโลกินอะไรอ่ะ
มันบอกว่าฉันไม่ได้กินอะไร
มาแข่งลาโต้เอ้ยแล้วฉันจะพูดช้าทำไมเนี่ยมาแข่งลาโต้กันไหม
ชนะมันเองไม่ต้องคาบเจ้านี่ โอเค แพ้ชัวร์ อ๋อสู้เว้ย โอเค กติกาคือใครต่อได้ครบสิบครั้งคนนั้นเป็นผู้ชนะสามสองหนึ่งเริ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เฮ้ยไม่ได้เรื่องสักตัว
มันบอกว่ากี้ฉันปวด อ๋อ กี้ ฉันหมดแรงแล้ว
มาอย่าเพิ่งหมดแรงต่อเร็ว
อืม
สนุกไหมครับหนังสั้นสาตอน
ขายลาโต้จิ๋วแบบมีก้าน สิบบาท
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ